บนคุยอะไรสัส
มาสองทำเป็นเจ๋งเหรอวะไม่ต้องมาพิมพ์มาบ่นอะไรอีปลาหมอคางดำ
ไม่เจ๋งก็เตะข้อมึงร้องเอกได้
ไม่ต้องถึงสองกูคนเดียวก็ได้มึงไอ้ควาย
กูเนี่ยอันดับหนึ่งแห่งวงการ RoV
อย่าพูดมากเลยแบบพูดไม่ชัดพูดเยอะไม่ชัดไม่แบบพูดมากอย่างนี้อ่ะ
ลิงไงกูยันมีปัญหาอะไรกูไม่ยันตรงไหน
ทำไมกูไม่กล้า มันเป็นไง
แล้วกูเสือกฟังไม่ออกเนี่ยประเด็นนี้อ่ะ
กูเนี่ยจะเป็นนักแข่งให้ได้เลย
นะ กูสนับสนุนมึงเองเพื่อนมึงต้องเป็น pro player อันดับหนึ่งของประเทศด้วย
มึงดูกูฆ่าคาบอ
กูฆ่าน้อยกว่ามึงตัวหนึ่งนะเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งไปยันบ่ออ่ะ
กูฆ่าคาบอ
มึงสุดยอดมึงสุดยอดสุดยอดมากเพื่อนมึงเก่งที่สุดแล้วที่กูเคยดูมาพี่ม้าหรือหมาอะไรสัส
เฮ้ย สวัสดีเพื่อน
สวัสดีชาวโลก
pro player มา
คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบหรือคำไม่สุภาพ ถ้าน้องๆ หนูๆ ดูอยู่ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ
มึงอะไรยิงเลยกูจะเล่นนิชาอยู่โอ้โห
บนคุยอะไรสัส
กูจะเล่นนิชามึงแย่งกูไปทำไม มาสองทำเป็นเจ๋งเหรอวะไม่ต้องมาพิมพ์มาบ่นอะไรอีปลาหมอคางดำ
ไม่เจ๋งก็เตะข้อมึงร้องเอกได้
มึงมาเลยบ้านมึงอยู่ไหนไม่ต้องพิมพ์ฮะไม่ต้องเก่งพิมพ์
เฮียไม่ต้องถึงสองกูคนเดียวก็ได้มึงไอ้ควาย
มึงก็มาเดี๋ยวครับมึงเจ๋งขนาดไหนมึงเอาคนเดียว
นักเลงเหรอ
แจกแล้วมาก็แจกเลยปลาหมอคางดำ
ขอโทษละกัน
มึงพูดเลยมึงพูดให้มันรู้เรื่องก่อนไอ้เหี้ยเอาไปไหนไอ้เหี้ยเสียงกูเลยเนี่ย
หมอไม่มอเรื่องของกูดิ
เหี้ยกูฟังไม่รู้เรื่องไอ้สัส
แจกแล้วแจกเข้าไป ต้องให้ถึงมือกูไหม
ไอ้ควายขึ้นมาเก็บงานนะไอ้เหี้ยกะโหลกหมาจัด
ต้องให้ถึงมือกูไหมเนี่ย
เอาคาป้อมไปดิ
ต้องให้ถึงมือกูไหม
เออตาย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 กระโหลกจัดเลย
เอามึงก็ตายดิสองตัว
ตายไปดิไม่ได้ตายไปดิที่มึงอ่ะจะตายไปดิ
ตายอะไรมึงวะมึงแจก first blood กูยังไม่พูดเลยมึงดู YouTube เยอะปะเนี่ย
มึงพูดเหี้ยกูยังฟังไม่รู้เรื่องเลย
มึงดู YouTube เยอะหรือเปล่า
เออไอ้สัสเลย ผู้อ่ะห้ามาช้าๆหน่อย
กูพูดช้าสุดแล้ว มึงก็ดูกูดิ
ไว้
เขาไอ้ควาย
มาบับมาซะโหดเล่นไม่ได้กูจะทำให้
อะไรมึงวะกูเล่นโหดเองไม่ได้เกี่ยวกับตัวเลย
โหลกหมาดิ มันบัฟมาอีกว่า
ตัวไหนบัฟมาอีชาบัฟมากูยังเมนโหดเลยตายก็
ตายพ่อยังไม่ตาย
กูเนี่ยอันดับหนึ่งแห่งวงการ RoV
อะไรมึงพูดอะไรไหนมึงพูดให้มันชัดได้ยินชัดๆหน่อยดิสัส
กูไม่ได้ยินได้ยาตรงไหน
เออไอ้เหี้ยโอเคกูยอมไอ้เหี้ยฟังไม่รู้เรื่องหรอกดูดเนื้อแข่งกูว่ามึงอะ
อะไรมึง
เอ้ยมึงดูดเนื้อมาเหรอเพื่อน
กูระดับหนึ่งแห่งองค์การRoV
ไอ้เหี้ยมึงพูดอะไรเนี่ย ไอ้สัส
กูอันดับหนึ่งแห่งองค์การRoV
เออ ไอ้เหี้ยแล้วก็พูดเสือกสรรหาพูดเยอะเด้อประเด็นไอ้เหี้ย อยากพูดมากเลยแบบพูดไม่ชัด เออพูดเยอะไม่ชัดไม่แบบพูดมากอย่างเงี้ย
ลิงไงงูยันมีปัญหาอะไร
มึงพูดเหี้ยเลย
ลิงไอ้งูอัน
สวยแบงค์ลำ หิวแล้วหิวแล้วสวย พูดเนี่ยมันจะชัดหน่อยขอเลือดดิ
วัวลิงไอ้งู
ได้นะเว้ย เออสวย อะไรมาแสบ
ได้ไปกี่ตัวแล้วมึง
มึงพูดเลยเพื่อนกูไม่ได้ยินหรอกไอ้สัสมึงพูดมันแค่ไม่ชัดได้อีก
ทำไมกูพูดไม่ชัดกูพูดไม่ชัดตรงไหน
ทำไมกูไม่กล้ามันเป็นไง
มึงดูดเนื้อมาใช่ไหมเพื่อน
ดูดเนื้ออะไรวะมึงจะไปดูดทำไมเนื้อกินเลยเดี๋ย
มึงนี่ของจริงไว้แดกเนื้อเลยเหรอ กูไม่แดกเลย เออดูไม่ดูดแล้วแดกเลยอ่ะสุดยอดสุดยอด
มึงไม่แดกก็มึงจะดมเหรอวะ มึงเจอกูเนี่ย มึงดูกู มึงดูกูเลย ยืนค้ำให้พวกมึงอ่ะ
ดูให้กูดูที่อะไรเนี่ยฮะ ไหนอะไม่เห็นได้สักตัวเลยมามึงให้กูดูอะไรเนี่ย
มึงเห็นแล้วกูฆ่าไปกี่ตัวเมื่อกี้
<laughs> ไม่ให้กูดูเลยเนี่ยเฮ้ย
มึงดูฆ่าไปกี่ตัว
เดี๋ยวเด้อดีใจด้วยเพื่อนมึงโหดมากแต่ก็ตายไปสามเลยนะเว้ย
กูจะแจกให้มันเกิดบ้างเยอะหรอก
เหรออยากให้มันเกิดบ้างแต่เกมไม่หนุกก็งั้นแล้วกูเสือกฟังไม่ออกเนี่ยประเด็นนี้อ่ะ
กูเนี่ยจะเป็นนักแข่งให้ได้เลย
นะ กูสนับสนุนมึงเองเพื่อนมึงต้องเป็น pro player อันดับหนึ่งของประเทศด้วย
ใช่ฝีมือแบบกูเนี่ยมึงว่าเป็นนักแข่งได้ไหม
มึงเก่งมากมึงเก่งมาก
กูมาแล้วนักแข่งมาแล้ว
สวย
นักแข่งมาแล้ว มึงดูนักแข่ง
เนี่ยกูฆ่าตามมึงนั่นเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงดูนักแข่ง
กูฆ่าได้สี่เนี่ยเฮ้ยมามึงยอมกูได้ไงเนี่ย
กูไม่ยอมมึงกูไม่ยอมมึงหรอกกูบอกไว้เลยว่ากูไม่ยอม
เพื่อน
มึงดูกูฆ่าคาบ่อ
กูฆ่าน้อยกว่ามึงตัวหนึ่งนะเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งไปยันบ่ออ่ะ
กูฆ่าคาบ่อ
มึงสุดยอดมึงสุดยอดสุดยอดมากเพื่อนมึงเก่งที่สุดแล้วที่กูเคยดูมา
มึงรู้จักกูไหม
มึงเก่งที่สุดเพื่อน
กูนี่แหละนักแข่งเบอร์หนึ่งประเทศไทย
เด้อของแท้ว่ะสุดยอดเพื่อนสุดยอดมึงแน่มาก
เดี๋ยวมึงดูกูกูจะแสดงให้ดู
เดี๋ยวกูแสดงให้ดูวันน่ะ ไหนจัดจัดมึงจัดได้ไหม จังหวะเนี้ยเฮ้ยที่ skill เงี้ย skill แป๊กเลยนะเนี่ย
กูปล่อยมันไปก่อน
พี่หมาพี่หมาหรือหมาอะไรนะ ไอ้เหี้ยแม่งปั่นเกิน
กูปล่อยมันไปก่อนครั้งนี้กูไว้ชีวิตพวกมันไปก่อน
การไว้ชีวิตไว้ก่อนเลยเลยเลย
เดี๋ยวกูตามเก็บงาน
ยอดสุดยอด อืม
พวกมึงอยู่กับนักแข่งอ่ะ มึงไม่ต้องห่วงหรอกยังไงก็ชนะ
ของแท้
นักแข่งแบบกูไม่เคยพาเสียดาว มึงไม่ต้องมึงออกมา
ไอ้แบงค์แหลมไปเฮีย
กูเองเดี๋ยวเจอกู
หายไปไหน เฮ้ย
มึงก็ดูกูดิ เอ้ากูค้างอะไรวะเนี่ย ตายห่าแล้ว กูนี่แหละเบอร์หนึ่งแห่งประเทศไทย เป็นไงจากด่ากูอยู่ดีๆเรียกกูเพื่อนเพื่อนเป็นไงปั่นให้รู้จัก เฮ้ยกูว่ากูปั่นมันต่อดีกว่าเดี๋ยวไปกับมันดีกว่า เฮ้ย สวัสดีเพื่อน
สวัสดีชาวโลกว่าไงโบรูโตะว่าไง
เออเล่นกูไอ้เพื่อน
เออเล่นเล่นเดี๋ยวรอแป๊บนึงมาเข้ามา
ได้เลยเพื่อนเลิฟ
ได้เลยเดี๋ยวรออีกคนนึงก่อน
ได้เพื่อน
ของ player มา
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน
สวัสดีครับไอ้รุ่นเลยไอ้แบบตอนแรกก็ด่ากันอะไรอ่ะมาเยี่ยเล่นด้วยกันเฉย
เราไปนักแข่ง3ตัวรวมกัน มันไม่มีใครมาปะทะทีมเราได้หรอกกูบอกไว้เลย
โอ้ เรามาตึงที่สุดเลยแม่งเมาเยี่ยเลย
กูเมาอะไรกูไม่ได้เมาหรอก
เมาก็ไปนอนเมาก็ไปนอนเมาก็ไปนอน